สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกับข่าวสารเกม ROV กันนะคะ ก็คือฮีโร่ใหม่ที่จะเข้าไทยในเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งเป็นสาย fighter นะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวทีหลังนะคะ คือตอนนี้ เซิร์ฟมันปิดให้แบบ ปิดใช้งานฮีโร่อยู่นะคะทุกคน ตอนนี้อ่ะนะคะทุกคน ตอนนี้เป็น fighter นะคะ ตัวนี้อ่ะโอเคพูดจริงๆค่ะขัดนิดหน่อยนะคะ สามารถเอาไปยืนเลน offlane ได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูการออกของกันนะคะทุกคน การออกของก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะอันนี้เป็นการออกของที่เป็นจัดมานะคะเซต2เซต3นะคะทุกคนโอ้โหสุดยอด แล้วก็ ตอนนี้นะคะจะเป็น คือมันเป็นภาษาอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเราก็แปลไม่ออกนะคะทุกคนเดี๋ยวทุกคนให้ทุกคนดูคร่าวๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นค่าพลังอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ ค่าพลังอันที่สองแล้วก็ แล้วตัวนี้นะคะก็แบบ ตรงนี้จะเป็น แบบอะไรทุกคนก็เอาไปแปลกันได้นะ เป็นแบบพลังชีวิตแล้วก็พลังโจมตีอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ก็สวยๆกันเลยค่ะทุกคน นี่คืออ๋อฮีโร่ มันเป็นภาษา เวียดนามนะคะ เราก็อ่านไม่ออกก็ เอาพรีวิวไปคร่าวๆกันนะคะทุกคน เดี๋ยวรอมัน เปิดซื้อฮีโร่นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ โอเค นี่เดี๋ยวดูหมุนดูข้างหลังนะคะ โอ้โห ข้างหน้าคือแบบหล่อเท่มาก มีถือนี้ด้วย สุดยอดมากทุกคน โอ้โห ดู โอ้โห สวยมากนะคะทุกคน ฮีโร่ตัวนี้ โอ้โห หล่อเหลาเอาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ ผู้ชายอ่ะ หล่อเหลาเอาการนะคะทุกคน เนี่ย คือเราอาจจะมารีวิวแล้วทุกคน แต่มันขึ้นแบบนี้อะ STR Disable Hero คือมันปิดฮีโร่อยู่นะคะทุกคน แต่ตัวอื่นเราก็เห็นซื้อได้แบบปกตินะคะทุกคน สำหรับใครอยากมาลองเล่นเซิร์ฟเวียดนามก็เดี๋ยวดูคลิปเรานะคะที่เรารีวิวเซิร์ฟนะคะว่าอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออยากให้เราสอนว่าแบบทำยังไงนะคะถึงจะได้เล่นเซิร์ฟเวียดนามก็สามารถคอมเมนต์บอกกัน มาได้นะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ขอให้ทุกคน enjoy นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ